ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวสารสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาอีกครั้ง หลังจบการแข่งขันกีฬาซีเกมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็เข้าเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่อง เพื่อร่วมแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง โดยทีมชาติไทยนะคะมีโปรแกรมลงสนามวันแรกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและวันนี้ค่ะ Dee TV มีโปรแกรมการแข่งขันและถ่ายทอดสดมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลก่อนเกมจะเริ่ม พร้อมกันนี้ยังมีข่าวสารอัปเดตอื่นๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะก่อนไปรับชมข้อมูลค่ะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เรา ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Dee TV ทั้งทาง YouTube และ Facebook หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง Dee TV เพื่อสนับสนุนการทำงานเพิ่มเติมของแอดมินได้นะคะวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง แข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น สิบหก ทีมจากทั่วโลก ในรอบแบ่งกลุ่มจะแข่งขันกัน สาม สัปดาห์ค่ะ โดยจะแบ่งทั้ง สิบหก ทีมออกเป็น สอง กลุ่ม สลับกันไปในแต่ละสัปดาห์ ทุกทีมจะมีโปรแกรมลงแข่งขัน สี่ นัดต่อสัปดาห์ และเมื่อครบ สาม สัปดาห์ ทีมที่มีผลงานดีที่สุด แปด ทีมแรกจะผ่านไปแข่งขันในรอบต่อไปในสัปดาห์แรกค่ะ ทีมชาติไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่สอง ที่มีทีมร่วมกลุ่มทั้งหมด แปด ทีม ประกอบไปด้วย ตุรกี เบลเยียม จีน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ บัลแกเรีย ทีมชาติไทย และเซอร์เบีย โดยในกลุ่มนี้แข่งขันกันที่ประเทศตุรกีค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ ประกอบไปด้วยทีมชาติอเมริกา บราซิล แคนาดา โดมินิกัน เยอรมัน ญี่ปุ่น โปแลนด์ และเกาหลีใต้ ในกลุ่มนี้จะแข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมในกลุ่มที่สอง ซึ่งทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะจะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันแรกของการแข่งขันค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติบัลแกเรีย คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ ตุรกีจะลงสนามพบกับอิตาลี วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติเบลเยียมจะลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบียและเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติจีนค่ะ จะลงสนามพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โดยในวันนี้ทีมชาติไทยไม่มีโปรแกรมลงสนามแข่งขันนะคะ โปรแกรมแข่งขันประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเซอร์เบีย คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ช่อง ยี่สิบห้า ค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ทีมชาติบัลแกเรียจะลงสนามพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ จะเป็นการลงสนามพบกันระหว่าง ทีมชาติเบลเยียม จะลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลี โปรแกรมแข่งขันประจำวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติเซอร์เบียจะลงสนามพบกับทีมชาติบัลแกเรีย และ ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลี เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ทีมชาติตุรกีจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน โปรแกรมแข่งขันประจำวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเบลเยียม คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดคู่นี้ผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติจีนจะลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลี และ ยี่สิบสามนาฬิกา ทีมชาติบัลแกเรียจะลงสนามพบกับทีมชาติตุรกี โปรแกรมแข่งขันประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แรก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน คู่นี้คุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติเซอร์เบียจะลงสนามพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และ ยี่สิบสามนาฬิกา ทีมชาติตุรกีจะลงสนามพบกับทีมชาติเบลเยียม ก่อนการแข่งขันแต่ละประเทศก็ประกาศรายชื่อนักกีฬาตัวแทนทีมชาติ และทีมวอลเลย์บอลไทยก็ประกาศรายชื่อเช่นกัน และรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดทำการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกประจำปี สองพันยี่สิบสอง มีดังต่อไปนี้ วิภาวีสีทอง ปิยนุชแป้นน้อย พรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง กนิกาธิปโชติ หทัยรัตน์จารัตน์ วัชริยานวลแจ่ม จรัสพรบรรดาศักดิ์ พัทยาจวงจันทร์ คัทลีปิ่นสุวรรณ หัตถยาบำรุงสุข ณัฐนิชาใจแสน สุทัตตาเชื้อวูหลิม แก้วกัลยากมุลทลา พิมพิชยากกรำ ทิชายาบุญเลิศ อัชราพรคงยศ ชัชชุออนโมกศรี สุภัตราไพโรจน์ ธนัชชาสุขสด ณัฐพรสนิทกลาง สิริมามานกิจ ทิชากรบุญเลิศ ดลพรสินโพ โดยนักกีฬาทั้งหมดก็น่าจะได้มีโอกาสสลับสับเปลี่ยน ลงสนามเพื่อทำผลงานช่วยทีมชาติไทยตลอดรายการรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ทีมชาติไทยชุดล่าสุด แต่ก็คงไม่เฉพาะทีมชาติไทยเท่านั้นนะคะ ที่มีนักกีฬารุ่นใหม่ในรายการนี้ เนื่องจากเมื่อสังเกตรายชื่อผู้เล่นจากทีมบราซิล ซึ่งนับว่าเป็นยานแม่แห่งวงการวอลเลย์บอลหญิงมาตลอดหลายปี ก็มีรายชื่อผู้เล่นรุ่นใหม่ ที่เพิ่งขยับรับหน้าที่แทนรุ่นพี่คล้ายๆกับทีมชาติไทยเหมือนกันรวมไปถึงวอลเลย์บอลสาวทีมชาติจีน ครั้งนี้นำทีมโดยกัปตันซางฉางหนิง ที่รับไม้ต่อจากรุ่นพี่จูถิง ที่ไม่ได้มีรายชื่อเข้าแข่งขันในรายการปีนี้ เนื่องจากเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บ ส่วนทีมวอลเลย์บอลสาวจากเกาหลีใต้ ปีนี้ก็ไร้เงากัปตันคิมที่ได้อำลาทีมชาติไปก่อนหน้า รวมทั้งสองแฝดมือฉมังที่เคยทำผลงานให้เกาหลีใต้ ก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าแข่งขัน เนื่องจากปัญหาส่วนตัว แฟนๆวอลเลย์บอลก็คงต้องติดตามและส่งกำลังใจเชียร์ให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทย สามารถทำผลงานให้ได้ดีที่สุด เนื่องจากรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกมีการเก็บคะแนนสะสมเพื่อคัดเลือกไปกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในกีฬาโอลิมปิกจะมีเพียง สิบสอง ทีมเท่านั้นที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน โดยเกณฑ์การคัดเลือกทั้ง สิบสอง ทีมแบ่งออกเป็น ทีมเจ้าภาพได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันโดยอัตโนมัติ จากนั้นจะแข่งขันรอบคัดเลือกอีก หก ทีม จาก ยี่สิบสี่ ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุด โดยนับอันดับณวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น ทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม และ สอง ทีมที่ดีที่สุดในแต่ละกลุ่มจะผ่านการคัดเลือกไปแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส ห้า ทีมสุดท้ายจะใช้อันดับโลกสิ้นสุดณเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ผ่านการคัดเลือกก็จะได้รับสิทธิ์นี้ไปทันทีเมื่อดูจากเกณฑ์การคัดเลือกทีมเพื่อเข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายกีฬาโอลิมปิกแล้วจะเห็นว่าคะแนนสะสมอันดับโลกนั้นสำคัญมากๆดังนั้นในทุกๆรายการที่มีการนับคะแนนเพื่อจัดอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคงต้องออกแรงกันเต็มที่เลยนะคะปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของโลกมีคะแนนสะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนส่วนทีมสหรัฐอเมริกามี สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนอยู่ในอันดับที่หนึ่งของโลกตามมาด้วยบราซิลและจีนตามลำดับและสองทีมที่เคยขับเคี่ยวกับนักตบสาวทีมชาติไทยเพื่อแย่งสิทธิ์เข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกกันมาแล้วอย่างน้อยสองครั้งก็คือทีมชาติญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ปัจจุบันต่างก็มีอันดับโลกที่ดีกว่าทีมชาติไทยโดยทีมวอลเลย์บอลหญิงจากประเทศญี่ปุ่นนั้นอยู่ในอันดับที่เก้าของโลกส่วนเกาหลีใต้อยู่ในอันดับที่สิบสี่ของโลกดังนั้นหากเราต้องการที่จะเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกครั้งต่อไปจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดในทุกๆรายการที่มีการสะสมคะแนนเพื่อจัดอันดับโลกของ เอฟ ไอ วี บี ค่ะและทั้งหมดก็เป็นโปรแกรมแข่งขันและถ่ายทอดสดสัปดาห์ที่หนึ่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบสอง และข่าวสารวอลเลย์บอลอัปเดตเล็กๆน้อยๆเก็บมาฝากจาก Dee TV ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ